สาวหน้าจืดนินาโกะที่เคยถูกหนุ่มสุดป๊อปอย่างเรนปฏิเสธรักมาจนถึงตอนนี้เธอกลับถูกเรนและอดีตเพื่อนซีอันโดตามจีบเธอซะอย่างนั้นรักสามเศร้าของยายสาวหน้าจืดคนนี้จะเป็นอย่างไรสวัสดีค่ะลาวี่ สเตชั่นตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอยวันนี้ค่ะลาวี่นำหนังมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะซึ่งหนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Strobe Edge ปี 2015 โดยเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่คิโนชิตะนินาโกะนักเรียนสาวธรรมดาที่แอบชอบอิชิโนเซเรนเพื่อนโรงเรียนเดียวกันซึ่งพวกเขามักจะเจอกันบ่อยๆบนรถไฟฟ้าก่อนจะปิดเทอมม.4 นินาโกะหรือว่านางเอกของเรื่องเธอตัดสินใจวิ่งไปบอกเรนเพื่อจะสารภาพความในใจเธอน่ะชอบเขาเรนได้ปฏิเสธเธออย่างสุภาพว่าเขาน่ะมีแฟนแล้วนางเอกบอกเธอน่ะรู้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าต่อจากนี้ไปช่วยเป็นเพื่อนกับเธอเหมือนเดิมด้วยนะย้อนกลับไปครั้งแรกค่ะนางเอกได้เจอกับเรนบนรถไฟฟ้าโทรศัพท์ของเธอนั้นหล่นแล้วเรนก็ดันไปเหยียบใส่พวงกุญแจของเธอเขาก็เลยซื้อพวงกุญแจอันใหม่มาให้กับเธอซึ่งเธอค่ะก็ดีใจมากๆที่ได้รับของจากเขาเธอบอกกับเขาว่าจะใช้มันอย่างดีเลยล่ะเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นทำให้นางเอกชอบเรนสุดท้ายแล้วม.4 ของนางเอกก็จบลงไปหลังจากที่เธอถูกเรนหักอกค่ะภาพตัดมาที่เปิดเทอมม.5 นางเอกของเราได้อยู่ห้องเดียวกับเรนค่ะพอเข้ามาในห้องเนี่ยนางเอกก็ได้เจอกับอันโดเพื่อนร่วมห้องที่ตั้งใจเข้ามาพูดกับเธอให้เพื่อนร่วมห้องได้ยินว่าเธอนั้นเคยถูกเรนค่ะหักอกก่อนปิดเทอมคราวนี้ทำให้นางเอกถูกเมามอยไปหนึ่งกลุ่มก่อนเลิกเรียนเรนได้เข้าไปทักทายนางเอกเพื่อที่จะทำให้เธอไม่อึดอัดเวลาที่เจอหน้าเขานั่นทำให้อันโดที่แอบสังเกตเขาก็รู้สึกสนใจในตัวนางเอกว่าทำไมเรนถึงคุยกับเธอเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นล่ะนางเอกบอกกับอันโดเธอน่ะเป็นคนขอให้เรนปฏิบัติกับเธอแบบนี้เองถัดมาค่ะมีกลุ่มเพื่อนผู้หญิงเข้ามาคุยกับนางเอกพวกเธอนั้นเป็นกลุ่มคนที่เคยถูกเรนปฏิเสธหมอนั่นน่ะมีแฟนเป็นนางแบบคงจะคิดว่าตัวเองเทมาสินะนางเอกไม่เห็นด้วยกับคำนินทาของพวกเธอทำไมถึงพูดถึงคนที่ชอบแบบนี้ล่ะแบบนี้เนี่ยมันไร้สาระที่สุดเลยเหตุการณ์นี้ค่ะอันโดก็คอยมองนางเอกอยู่จากที่ไกลๆสักพักเรนก็เดินผ่านมาอันโดเอ่ยนางเอกน่ะกำลังปกป้องเรนอยู่นะต่อมาในห้องเรียนค่ะครูกำลังเลือกตัวแทนที่จะไปซื้อของทำกิจกรรมซึ่งครูก็ได้สุ่มเลขที่ไปโดนเรนกับนางเอกเข้าทางด้านของอันโดที่เห็นท่าแบบนี้เขาก็เลยยกมืออาสาขอไปซื้อของกับทั้งสองคนด้วยหลังเลิกเรียนค่ะทั้ง3คนก็พากันออกมาซื้อของระหว่างนั้นเองมายุกะแฟนสาวของเรนก็ได้โผล่มานั่นทำให้นางเอกได้เจอกับแฟนของเรนเป็นครั้งแรกทั้ง4คนแวะนั่งกินขนมด้วยกันอันโดขี้ยุเจ้าเก่าเจ้าเดิมทักนางเอกว่ากินเยอะไม่เหมือนกับมายุกะเลยมายุกะเอ่ยไม่หรอกถ้าเธอไม่ได้เป็นนางแบบน่ะเธอก็จะกินเหมือนกับนางเอกเลยจากนั้นมายุกะก็เหลือบไปเห็นพวงกุญแจโทรศัพท์ของนางเอกค่ะเธอก็เลยทักว่านี่พวงกุญแจนี่เรนเป็นคนทำของเธอพังหรอในตอนนั้นเรนถามเธอไม่หยุดเลยว่าจะเลือกซื้ออันไหนมาแทนดี การคุยกันของมายุกะกับเรนทำให้นางเอกขันนางหน้าแห้งๆอันโดที่สังเกตเห็นเขาก็เลยลากนางเอกนี้ทิ้งให้เรนไปซื้อของกับมายุกะแทนอันโดบ่นก็เขาเห็นหน้านางเอกแบบนั้นเขาก็เลยลากเธอออกมาดีกว่านางเอกบอกอันที่จริงก็ทำใจยากอยู่แหละที่ต้องเห็นเรนอยู่กับแฟนแบบนั้นยังไงก็ขอบคุณนะต่อมาที่โรงเรียนค่ะบรรยากาศระหว่างเรนกับอันโดเนี่ยก็อึมครึมเหลือเกินเรนไม่ค่อยโอเคที่อันโดแกล้งนางเอกแบบนั้นอันโดบอกเรนน่ะไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้นะหลังเลิกเรียนค่ะนางเอกก็ได้บังเอิญเจอกับเรนที่สถานีรถไฟนั่นทำให้พวกเขาได้นั่งรอรถไฟด้วยกันนางเอกเอาช็อกโกแลตมาแบ่งให้เรนกินเธอบ่นว่าดีจังเลยได้เห็นผู้ชายกินของหวานด้วยถ้าเธอได้ไปเดทกับแฟนที่ร้านเค้กนะเธอก็จะแบ่งเค้กกับแฟนกินสุดท้ายแล้วเธอก็จะดันกินเยอะกว่าแฟนของเธอโมเมนต์ดีๆแบบนั้นเธอน่ะชอบมันมากๆเลยโทษทีเธอคงจะพูดอะไรที่น่ากลัวไปหน่อยใช่ไหมเรนตอบไม่หรอกเขาเองก็ไม่ค่อยได้กินของหวานเพราะว่างานของมายุกะทำให้เธอน่ะต้องไดเอทตลอดเวลาบางครั้งมายุกะก็คงจะคิดไปเองแล้วว่าเขาน่ะน่าจะไม่ชอบของหวานนางเอกพึมพำเรนเนี่ยใจดีจังเลยนะถ้าอย่างนั้นเธอยกช็อกโกแลตให้กับเขาต่อมาที่โรงเรียนค่ะนางเอกได้ยินข่าวจากไดกิเพื่อนในกลุ่มของนางเอกซึ่งไดกิเป็นน้องชายของมายุกะค่ะตอนนี้พ่อแม่ของพวกเขากำลังจะหย่ากันเรนเขาได้แวะไปให้กำลังใจกับมายุกะถึงบ้านจากนั้นเขาก็ไปทำงานพาร์ทไทม์นั่นทำให้ตอนที่นางเอกเจอกับเรนเธอก็เลยได้พูดให้กำลังใจเขามายุกะมีเขาอยู่ข้างๆไม่เป็นไรหรอกเรนตอบตอนนี้เขาก็แค่อยากจะเป็นกำลังใจให้มายุกะเท่าที่เขาจะทำได้นะต่อมาที่ห้องสมุดค่ะอันโดได้เข้ามาปั่นนางเอกถึงเรื่องที่เธอนั้นยังมีความรู้สึกต่อเรนอยู่ถ้ายังวนเวียนใกล้ๆเขาแบบนี้แล้วก็ความโลภของเธอสักวันหนึ่งจะถึงขีดจำกัดนางเอกไม่อยากจะคุยด้วยก็เลยเดินหนีหลังเลิกเรียนค่ะณสถานีรถไฟทางด้านของเรนที่ทำงานหนักเพื่อจะอยู่เคียงข้างให้กำลังใจมายุกะทำให้เขานั้นรู้สึกไม่สบายก็เลยวูบไปก่อนหน้านี้เขาเคยให้สัญญากับมายุกะว่าเขาจะอยู่ข้างๆเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรนค่ะก็เลยต้องรับบททำงานหนักเพื่อรักษาสัญญานั้นถัดมาเรนได้ตื่นขึ้นที่ห้องพยาบาลโดยมีนางเอกคอยดูแลอยู่พอดีเธอบังเอิญเห็นเหตุการณ์เข้าหน้าเรนตัดพ้อตัวเขาน่ะทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องทำเป็นพูดเท่กับมายุกะไปแบบนั้นว่าจะดูแลเธอแต่ว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้เลยนางเอกบอกไม่เป็นไรหรอกบางครั้งเราก็ไม่ต้องฝืนก็ได้หลังจากนั้นนางเอกก็ได้นั่งรถไฟกลับบ้านพร้อมเรนค่ะนางเอกได้เผลอหลับเอาหัวพิงไหล่ของเรนซึ่งเขาก็ได้เผลออมยิ้มออกมาแล้วก็ตั้งใจหลับเป็นเพื่อนนางเอกค่ะนั่นทำให้ทั้งคู่นั่งเลยสถานีที่จะต้องลงพอลงจากรถไฟแล้วเรนก็อยากจะแยกย้ายกับนางเอกเพราะว่ามันดึกแล้วล่ะแต่ว่านางเอกก็ยังดื้อวิ่งตามเรนลงบันไดมาสุดท้ายแล้วเธอก็ล้มใส่เรนค่ะนั่นทำให้เขาต้องรับตัวเธอไว้เรนได้ตัดสินใจบอกกับนางเอกว่ามันดึกแล้วเธอกลับบ้านไปเถอะไม่ต้องไปส่งเขาหรอกเรนได้หนีขึ้นรถไฟไป ทำให้นางเอกรู้สึกโมโหที่ตัวเองนั้นโลภอยากจะได้มากกว่านี้ ต่อมาค่ะเรนได้ไปเที่ยวทะเลกับมายุกะ เธอบอกกับเขาว่าไปงานดอกไม้ไฟด้วยกันไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเธอต้องไปทำงานสำคัญน่ะ เธอน่ะเอาแต่ใจอีกแล้วใช่ไหม เรนตอบเขาน่ะยอมรอเจอเธอดีกว่าจะไม่ได้เจอเธออีก มายุกะกอดเรนด้วยความรู้สึกผิด วันต่อมาหลังเลิกเรียนค่ะ อันโดเข้าไปขอโทษนางเอกที่เขาพูดกับเธอแบบนั้น นางเอกบอกเธอยกโทษให้เขา เพราะว่าเขาพูดกับเธอด้วยความเป็นห่วงนี่ นั่นทำให้อันโดค่ะเล่าว่าตัวเองก็เคยผิดหวังจากความรักเหมือนกัน แฟนตอนม.ต้นของเขาน่ะ เขาหาเขา นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอชอบเพื่อนสนิทของเขาต่างหาก แค่ขอได้เข้าใกล้เขาเพื่อได้เจอเพื่อนสนิทน่ะ การที่ถูกหักหลังแบบนั้นทำให้เขาไม่กล้าจะจริงจังกับใครเลย แต่ว่าเขาจะพยายามกับความรักในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าอันโดค่ะจะชอบนางเอกเข้าแล้ว นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาได้รู้จักนางเอกแล้ว เธอเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งเลย อันโดได้ขอกับนางเอกว่าเขาขอไปเที่ยวงานดอกไม้ไฟกับเธอนะ ยังไงพวกเขาไปเจอกันที่ร้านกาแฟซีซั่นล่ะ วันต่อมาค่ะที่งานเทศกาลดอกไม้ไฟ อันโดได้มาที่ร้านกาแฟตามที่นัดกับนางเอกเอาไว้ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่เรนค่ะทำงานอยู่ อันโดตั้งใจบอกกับเรนว่าเขาน่ะชอบนางเอกเข้าแล้ว แล้วก็จริงจังซะด้วย สักพักนางเอกก็โผล่มาในชุดยูกาตะ ซึ่งเธอก็ได้เห็นเรนค่ะทำงานที่ร้านนี้ อันโดไม่รอช้ารีบลากนางเอกเข้างานทันที เขาบอกกับนางเอกว่าเธอควรจะตัดใจจากเรนซะเถอะอาจจะต้องใช้คนอื่นช่วย อย่างเช่นเขาคุยไปคุยมาค่ะ ก็ได้มีสาวน้อยคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาโอะเข้ามาทัก ด้วยเหตุนี้บรรยากาศก็เปลี่ยนไป อันโดไม่พอใจมากๆ ทำไมมาโอะถึงยังกล้าเข้ามาทักเขาแบบนี้ล่ะ จากนั้นเขาก็ได้เดินหนีไป นางเอกก็เดินตามไปค่ะ อันโดน่ะเจ็บปวดมากๆ ที่ต้องเจอกับคนที่หักหลังเขาแบบนี้ นางเอกพูดปลอบใจเขาอย่างเข้าใจ อันโดยังคงโทษตัวเองที่ไม่ดีพอ เพื่อจะทำให้มาโอะแล้วก็เพื่อนสนิทของเขายังสามารถดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปได้ ตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถคืนดีกับเพื่อนแล้วก็มาโอะได้ อันที่จริงเขาก็ยังแคร์สองคนนั้นอยู่นะ ดูไม่เท่เลยเนอะ นางเอกเอ่ยคนที่เจ็บที่สุดก็คืออันโดนะ ไม่ต้องไปคิดมากหรอก อันโดไม่ต้องโทษตัวเอง แล้วก็พยายามซ่อนความเจ็บปวดภายใต้รอยยิ้มนั้นหรอก อันโดน่ะไม่ได้แย่เลยสักนิด อันโดได้ดึงนางเอกเข้าไปกอด พร้อมกับสารภาพว่าเขาน่ะชอบเธอนะ จากนั้นดอกไม้ไฟก็ถูกจุดขึ้นเป็นพื้นหลังที่พวกเขาทั้งสองคนนั้นได้กอดกัน ความรู้สึกของเธอน่ะที่มีต่อเรนเขาจะลบมันไปให้หมดเลย นางเอกบอกอย่ามาล้อเล่นนะอันโดพูดนี่เขาจริงจังนะ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ตอบตกลงเขาตอนนี้ แต่เขาเชื่อว่าเธอจะถึงขีดจำกัดที่ต้องตัดใจจากเรนเร็วๆนี้แน่ นางเอกได้เดินออกจากงานดอกไม้ไฟด้วยความรู้สึกแย่ๆค่ะ เธอเดินผ่านมาหน้าร้านที่เรนทำงานอยู่ ซึ่งเขาก็กำลังยืนคุยกับมายุกะโดยท่าทางที่มีความสุข นางเอกเห็นแบบนั้นน้ำตาของเธอก็ไหลออกมา มายุกะที่เห็นนางเอกค่ะ ยืนมองมาที่เรนด้วยน้ำตาแบบนั้น เธอก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างระหว่างเรนกับนางเอก ด้วยเหตุนี้ค่ะต่อมา มายุกะได้นัดเรนออกมาพูดคุยตอนนี้สภาพจิตใจเธอโอเคมากๆแล้วเรื่องพ่อน่ะเธอทำใจได้แล้วโน่นนี่นั่นเรนถามนี่เธอพูดเหมือนกับว่าต้องการจะเลิกกับเขาเลยมายุกะเข้าเรื่องอันที่จริงแล้วในใจของเรนน่ะมีคนอื่นแล้วล่ะเขาน่ะเลิกฝืนซะเถอะเรนตัดพ้อไม่อยากจะเลิกกับมายุกะความพยายามของเขาน่ะที่ทำให้เธอมันไม่มีความหมายเลยหรอเธอตอบความพยายามของเขาน่ะเขาทำไปเพื่อรักษาสัญญาต่างหากเธอก็ยังอยากจะเติบโตไปพร้อมกับเขานะจากนี้ตลอดไปซึ่งเรนก็รู้สึกเสียใจมากๆที่มายุกะน่ะบอกเลิกเขาแบบนี้วันต่อมาที่โรงเรียนค่ะท่าทางอยากจะเข้าไปคุยกับเรนของนางเอกที่มาโอสังเกตเห็นมาโอก็เลยเข้าไปทักนางเอกเธอน่ะมองเรนตลอดเลยเธอชอบเขาอย่างนั้นหรอซึ่งในตอนนั้นเองอันโดก็เข้ามาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยเข้ามาแทรกการคุยของนางเอกกับมาโอเขาบอกให้นางเอกขึ้นห้องไปก่อนเลยขอเคลียร์กับยายเด็กนี้ก่อนอันโดขู่มาโอว่าไม่รู้ว่าเธอจะย้ายโรงเรียนมาทำไมมีแผนอะไรถ้าเธอทำอะไรนางเอกแล้วก็เขาจะไม่ยกโทษให้แน่มาโอถามอันโดชอบนางเอกใช่ไหมเขาตอบเรื่องนี้นะไม่เกี่ยวกับเธอทางด้านของนางเอกค่ะเพื่อนๆเนี่ยก็ได้เมาให้ฟังว่าเรนได้เลิกกับแฟนแล้วนะนางเอกน่ะต้องทำอะไรสักอย่างหรือถ้าเธออยากจะเป็นเพื่อนกับเขาเหมือนเดิมเธอก็ต้องยอมรับให้ได้ถ้าหากเรนนั้นมีแฟนใหม่น่าทำให้นางเอกรู้สึกหนักใจเหมือนกันต่อมาค่ะเป็นช่วงวันทัศนศึกษาด้วยความเงื้องะของนางเอกนั้นก็ได้พลัดลงกับกลุ่มเพื่อนสุดท้ายแล้วเธอก็ล้มใส่โคลนโชคดีที่เรนได้เข้ามาช่วยเธอไว้เขาให้เธอใส่เสื้อฮู้ดของเขาไปก่อนทั้งนี้ด้วยความใจดีเรนยังได้ช่วยพับแขนเสื้อให้กับนางเอกเธอก็เลยแซวเขาว่าเขาน่ะเหมือนกับคุณแม่เลยเรนหัวเราะเพิ่งจะเคยมีคนพูดแบบนี้กับเขาครั้งแรกนะขำมากหลังจากนั้นนางเอกกับเรนก็ได้มานั่งรอกลุ่มเพื่อนๆค่ะให้เดินผ่านมาแถวนี้เขาก็เลยเอ่ยว่าความรู้สึกชอบแล้วก็อยากจะปกป้องที่เขามีต่อมายุกะน่ะจู่ๆก็ทำให้เขารู้สึกสับสนเขานั้นไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกของมายุกะเลยมันเป็นความเห็นแก่ตัวของเขาเองโทษทีนะเขาพูดอะไรแปลกๆไปนางเอกตอบนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนดีใส่ใจคนอื่นต่างหากถึงแม้ว่าตัวเองจะลำบากใจแต่ก็ต้องอดทนเอาไว้นั่นคือข้อดีของเขานะสักวันมายุกะจะต้องเข้าใจแน่ๆเรนเอยได้ฟังแบบนี้แล้วค่อยสบายใจขึ้นหน่อยสักพักอันโดก็โผล่มาแทรกขากลับค่ะบนรถไฟเรนได้แอบมองนางเอกที่กำลังเม้ามอยกับเพื่อนด้วยรอยยิ้มน่าทำให้ตกเย็นเรนได้นัดยูกะมาคุยเพื่อจะคืนของเขาได้เอ่ยกับเธอว่าตอนที่เธอพูดกับเขาวันนั้นน่ะเขาไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องที่เขายกข้ออ้างว่าต้องการจะปกป้องเธอน่ะอันที่จริงเขาก็ควรจะยอมรับว่าตัวเองนั้นเปลี่ยนไปแล้วขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะเขาคิดว่าเขาต้องมาบอกเธอให้ได้รู้น่ะลาก่อนมาโยกะได้แต่มองเรนเดินจากไปและบ่นกับตัวเองเบาๆลาก่อนนะเรนต่อมาที่โรงเรียนค่ะนางเอกได้คืนเสื้อฮู้ดให้กับเรนเขาก็เลยชวนเธอกลับบ้านพร้อมกันทั้งคู่ค่ะเดินกลับบ้านพร้อมกันเรนได้แอบมองนางเอกขณะที่เธอกำลังสูดอากาศอย่างสดชื่นพร้อมกับฮัมเพลงออกมาเรนทักเพลงนี้เนี่ยในหัวของเขากำลังร้องเพลงนี้อยู่เลยนางเอกยิ้มพวกเขาน่ะใจตรงกันเลยนะถัดมาพวกเขาค่ะได้นั่งคุยกันถึงเรื่องที่ตัวเองชอบระหว่างที่อยู่บนรถไฟ หัวเราะกันคิกคักโมเมนต์เนี่ยดีสุดๆจนนางเอกต้องเก็บมาปลื้มปลิมวันต่อมาค่ะเรนก็ได้ชวนนางเอกฟังเพลงที่เธอทำเมื่อวานด้วยกันซึ่งมาโอะที่คอยแอบตามดูอยู่ก็ได้เห็นภาพนี้เข้านั่นทำให้มาโอะขอคุยกับนางเอกมาโอะเล่าว่าก่อนหน้านี้เรนกับอันโดเคยเป็นเพื่อนสนิทกันแต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องแตกหักกันเนื่องจากว่าเธอนั้นหลอกใช้อันโดเพื่อที่จะเข้าใกล้เรนมากขึ้นตอนนั้นอันโดได้มาเห็นเธอจูบกับเรนน่ะเหตุการณ์นี้ทำให้เธอรู้สึกผิดมากๆแต่เพื่อให้อันโดกลับมาเป็นเพื่อนกับเรนอีกครั้งนางเอกช่วยเลิกยุ่งกับเรนได้ไหมการคุยกันครั้งนี้ค่ะอันโดก็ได้บังเอิญผ่านมาเห็นพอดีแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรทางด้านของนางเอกแน่นอนว่าด้วยความที่เธอเป็นคนจิตใจดีก็เลยพยายามจะรักษาระยะห่างระหว่างเรนกับเธอเธอเป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้น่ะเหมือนไม่ค่อยร่าเริงเลยเขาเป็นห่วงนะนางเอกปฏิเสธเธอไม่ได้เป็นอะไรสบายดีจังหวะนี้เองนางเอกก็เลยได้ถามเรนถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเรนกับอันโดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเล่าว่าแต่ก่อนเขาน่ะไม่เคยมีเพื่อนเลยแต่ว่าอันโดเป็นคนที่เข้ามาชวนเขาคุยแล้วก็ดึงเขาออกจากความโดดเดี่ยวนะเรื่องนี้เพิ่งจะเคยเล่าให้คนอื่นฟังครั้งแรกเลยนะถ้าไม่ใช่เธอเขาคงไม่เล่านางเอกพูดอย่างนิ่งๆขอบคุณนะที่เล่าให้เธอฟังจากนั้นเธอก็เดินหนีเข้าไปท่าทางเย็นชามากๆสักพักอันโดก็เดินผ่านมาเรนจึงได้พูดกับอันโดว่าตอนนี้เขาน่ะชอบนางเอกแล้วนะในส่วนของนางเอกค่ะก็ต้องเก็บกดความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ด้วยความเจ็บปวดนี้เธอก็เลยตัดสินใจจะเดินตากฝนกลับบ้านแบบเศร้าๆสักหน่อยแต่อันโดก็ได้เดินไปกางร่มให้กับเธอพร้อมกับถามว่าจะทำยังไงเธอถึงจะชอบเขาแทนเรนอย่างนั้นหรอนางเอกไม่ตอบค่ะเธอทำท่าจะเดินหนีอันโดก็เลยทิ้งร่มให้นางเอกก่อนจะวิ่งหนีไปนั่นยิ่งเพิ่มความหนักใจให้กับนางเอกไปอีกต่อมาถึงงานวัฒนธรรมโรงเรียนค่ะอันโดที่เดินเตร่ๆในงานก็บังเอิญเห็นมาโอะถูกกลุ่มเพื่อนผู้ชายรุมล้อมเขาก็เลยลากมาโอะค่ะหนีออกจากกลุ่มผู้ชายพวกนั้นในส่วนของนางเอกที่อยู่เฝ้าซุ้มผีสิงกับเรนเขาก็ได้เอ่ยกับนางเอกว่าเธอน่ะไม่ร่าเริงจริงๆนะช่วงนี้นางเอกก็เลยลุกขึ้นค่ะเรียกลูกค้าเฮเรเข้ามาเข้าบ้านผีสิงของห้องเธอกันเรนก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเป็นเขาไม่ได้หรอเขาอยากจะเป็นที่พึ่งพิงให้กับเธอบ้างเหมือนตอนที่เธอทำให้เขานางเอกพยายามจะไม่สนใจคำพูดของเรนแต่ด้วยความเงอะงะสุดท้ายเธอก็ดันลื่นแล้วเรนก็รับตัวเธอไว้นางเอกไม่อยากจะคุยกับเขาก็เลยวิ่งหนีตัดไปที่มาโอกับอันโดค่ะอันโดได้ใช้โอกาสนี้บอกกับมาโอว่าเขาเสียใจที่พยายามเรื่องเธอกับเรนไม่มากพอในตอนนั้นแต่ว่าคราวนี้เขาจะพยายามเอาชนะใจของนางเอกให้ได้มาโอบอกกับอันโดอันที่จริงแล้วเธอน่ะได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาให้นางเอกฟังแล้วนะแล้วก็ในตอนนั้นที่เธอได้จูบกับเรนน่ะเธอเป็นคนบังคับเรนเองเรนไม่ได้ทำอะไรผิดเลยที่เธอไม่ได้บอกอันโดนั่นก็เป็นเพราะว่ากลัวว่าเขาจะเสียใจขึ้นไปอีกพออันโดเสียใจแบบนี้ทำให้เธอรู้ตัวว่าอันที่จริงแล้วเธอน่ะชอบอันโดมากกว่าเรนเพราะงั้นที่ผ่านมาเธอก็เลยต้องทำอะไรสักอย่างเพื่ออันโด ด้วยเหตุนี้เองเธอก็เลยบอกให้นางเอกเลิกยุ่งกับเรนซะอันโดจะได้สมหวังอันโดเอยมาโอน่ะคงจะเสียใจมาตลอดสินะเพราะอย่างนั้นพอเธอการชอบใครสักคนเขารู้ว่ามันทำให้เราเข้าใจถึงความเจ็บปวดตัดไปที่นางเอกค่ะเรนพยายามจะเค้นถามนางเอกเขาน่ะทำอะไรผิดอย่างนั้นหรอทำไมเธอถึงได้หลบหน้าหลบตาเขาเขาน่ะชอบเธอนะชอบที่เธอเป็นตัวของตัวเธอเองเขาน่ะเริ่มมีใจให้เธอมากขึ้นในตอนนั้นเขายังคบกับมายุกะอยู่เขาก็เลยคิดว่าการลบคนอื่นออกไปนอกเหนือจากมายุกะเป็นเรื่องที่เขาควรทำแต่ไม่ว่าเขาพยายามจะลบนางเอกออกไปจากใจเท่าไรเขาก็ทำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเป็นแฟนกับเขาได้ไหมนางเอกค่ะก็จะเดินหนีแต่เรนก็รั้งเธอไว้อีกเขาจะไม่ปล่อยเธอไปถ้าเธอไม่ตอบคำถามเขานางเอกอดทนต่อไม่ไหวเธอก็เลยโวยวายกลับว่าเธอเองก็มีเรื่องให้ต้องคิดมากเหมือนกันเมื่อเรนถูกนางเอกขึ้นเสียงแบบนี้เขาก็เลยยอมแพ้เขาไม่ได้ตั้งใจจะบังคับเธอนะขอโทษด้วยที่ทำให้เธอไม่สบายใจแล้วเรนค่ะก็เป็นฝ่ายแยกกลับบ้านไปเรนได้เดินสวนกับอันโดเรนเอ่ยเขาน่ะถูกนางเอกปฏิเสธแล้วอันโดถามมันเกิดอะไรขึ้นเรนตอบนั่นก็เป็นเพราะว่านางเอกไม่ต้องการเขายังไงล่ะอันโดพูดถ้าอย่างนั้นถึงตาเขาสารภาพรักแล้วสินะเรนไม่ได้พูดอะไรอีกเขาได้แต่เดินหนีไปด้วยเหตุนี้อันโดก็เลยตามมาคุยกับนางเอกทำไมเธอถึงยอมแพ้เรื่องเรนอย่างนั้นหรอหรือเป็นเพราะว่าเธอสงสารเขาสงสารที่เขาแพ้เรนเป็นครั้งที่สองหรอยังไงนางเอกก็ไม่ได้ชอบเขาอยู่แล้วนางเอกน่ะเหมือนกับเรนเปียบเลยเห็นอกเห็นใจคนอื่นเอาแต่อดทนเก็บกดความรู้สึกของตัวเองไว้พวกเธอน่ะเอาแต่ใจทำให้ตัวเองสบายใจทั้งนั้นถ้าทำครึ่งๆกลางๆแบบนี้คนที่น่าสงสารก็คือเขาอันโดดึงนางเอกไปจูบตอนแรกนางเอกค่ะจะตบหน้าเขาแต่ก็เปลี่ยนใจอันโดตั้งใจทำให้เธอเกลียดเขาเพื่อจะทำให้เธอกลับไปหาเรนใช่ไหมเธอน่ะคิดว่าการเป็นเพื่อนกับคนที่เราชอบน่ะมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ทรมานใจเธอเริ่มเกลียดตัวเองที่โลภมากขึ้นแบบนั้นอันโดอย่างเข้าใจการชอบใครสักคนน่ะเป็นเรื่องที่สนุกแต่ในทางกลับกันก็ทรมานแล้วก็เจ็บปวดเหมือนกันเนอะนางเอกร้องไห้เธอน่ะไม่เข้าใจเลยไอ้คำว่ารักเนี่ยสุดท้ายแล้วเธอก็ต้องปกป้องตัวเองแบบนี้ขอโทษนะที่ทำให้อันโดต้องเจ็บเธอน่ะจะเลิกหลอกตัวเองแล้วเธอน่ะชอบเรนถึงแม้จะต้องทำร้ายความรู้สึกของใครก็ตามยังไงเธอก็ชอบเรนอยู่ดีอันโดจูบหน้าผากของนางเอกพร้อมกับบอกให้เธอไปหาเรนเธอท้ายที่สุดนางเอกก็ได้วิ่งออกไปตามหาเรนทิ้งให้อันโดค่ะร้องไห้อย่างเสียใจไม่นานนักมาโอะก็โผล่มาปลอบใจเขาคราวนี้น่ะเธอจะเข้าหาอันโดแบบจริงใจอันโดเอ่ยแต่ว่าเขาไม่ง่ายเหมือนครั้งก่อนแล้วนะมาโอเอยอย่างมั่นใจเรื่องนั้นน่ะไม่เป็นอะไรเลยทางด้านของนางเอกค่ะเธอก็ได้วิ่งไปหาเรนสุดพลังส่วนเรนที่อยู่บนรถไฟเขาน่ะคิดถึงนางเอกสุดท้ายแล้วก็เปลี่ยนใจ ลงจากรถไฟแล้วก็ได้บังเอิญมาเจอกับนางเอกที่วิ่งมาหาเขาพอดี เธอบอกว่าเธอน่ะเป็นคนที่พูดไม่เก่งแต่อยากให้เรนฟังที่เธอพูดหน่อยได้ไหมนางเอกได้ร้องไห้ออกมาพร้อมกับขอโทษเขาตอนที่เขาบอกว่าชอบเธอน่ะที่จริงแล้วเธอดีใจสุดๆไปเลยถ้าเธอตอบตกลงเขาแล้วก็ต้องมีคนเจ็บปวดแน่ๆแต่นั่นมันก็เป็นแค่ข้ออ้างเธอคิดผิดมาตลอดเลยที่จริงแล้วเธออยากจะโทรหาเรนส่งข้อความหาเขาถึงแม้ไม่มีธุระไปเดทด้วยกันแบ่งเค้กกันกินคนละครึ่งถึงแม้ว่าเธอจะกินเยอะกว่าเขาก็ตามเรนเอยในตอนนั้นเขาก็คงพูดว่ามันก็ช่วยไม่ได้เนอะแล้วเขาก็จะแบ่งเค้กให้เธอกินอีกเรนจับมือนางเอกเขาเองก็อยากจะไปเดินเล่นแล้วก็จับมือกับเธออย่างเคยชินเหมือนกันนางเอกพูดต่อเธอน่ะก็มีเรื่องอยากจะทำกับเขามากมายแต่ว่าในตอนนี้มีอย่างเดียวเลยนั่นก็คือเธออยากจะบอกว่าเธอน่ะชอบเขานะเรนได้กอดนางเอกพร้อมกับพูดอีกครั้งว่าเขาน่ะชอบเธอเหมือนกันชอบเธอที่สุดเลยและหนังเรื่องนี้ก็จบลงอย่าง happy ending ค่ะหนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน IMDb ไป 6 คะแนนมุมตอบคำถามกับลาวี่ค่ะเพื่อนๆคิดว่าทำไมมายุกะถึงได้ชิงบอกเลิกเรนก่อนที่จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นในหนังเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะความรู้สึกหลังดูของลาวี่นะคะขอพูดถึงเรนก่อนเลยด้วยความที่เขาเป็นคนใจดีเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ยเขาก็พยายามจะโฟกัสกับแฟนคนเดียวแล้วสังเกตได้จากการปฏิเสธค่ะสาวๆที่มาสารภาพรักแต่ว่ามายุกะดันถอดใจไปจากเขาสกอนเรนก็เลยได้มีโอกาสสร้างความสัมพันธ์กับคนที่มาแทรกกลางอย่างนางเอกนางเอกน่ะค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในใจของเขาจนตัวเขาเองนั้นก็ไม่รู้ตัวเลยลาวี่เชื่อว่าถ้ามายุกะไม่ถอดใจบอกเลิกเรนค่ะยังไงเรนก็ไม่น่าจะเลิกกับมายุกะอยู่ดีถึงแม้นางเอกจะเข้ามาแทรกและประเด็นของอันโดกับเรนที่มาโอะขอให้นางเอกอย่าไปสร้างช่องว่างให้พวกเขาเพิ่มเพื่อให้พวกเขาทั้งสองคนนั้นกลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเป็นคำขอที่เห็นแก่ตัวมากๆตัวมาโอเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนแตกแยกแต่ดันมาขอให้นางเอกที่แอบชอบเรนอยู่แล้วแล้วอันโดก็ดันมาชอบเธออีกทีเนี่ยเป็นคนตัดใจสุดท้ายแล้วนางเอกก็ต้องเป็นคนที่เจ็บปวดถ้ามีคนมาขอลาวีให้ทำแบบนั้นก็น่าจะงงเอาเรื่องอยู่นะคะคำขอของมาโอเนี่ยไม่ได้นึกถึงสภาพจิตใจของอันโดเลยว่าเขาจะโอเคหรือเปล่าที่นางเอกน่ะจะต้องเลิกชอบเรนแล้วก็ไปสนใจเขาแบบนั้นเหมือนหนังเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ชิลๆแต่ว่าประเด็นความรู้สึกของตัวละครในหนังเนี่ยก็สามารถทำให้เรานำมาคิดต่อได้เพราะฉะนั้นลาวีก็เลยให้คะแนนเรื่องนี้ไปที่ 5.8 คะแนนค่ะแล้วเพื่อนๆให้คะแนนเรื่องนี้เท่าไหร่อย่าลืมเม้นบอกลาวีด้วยนะคะและลาวี่ สเตชั่นสถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะบ๊ายบาย